สวัสดีค่ะ นี่คือ React Re-run EP ที่ 86 BRANDNEW MUSIC นั่นเองค่ะ ก็ในค่าย BRANDNEW MUSIC นะคะ ก็ได้มีเพลงพิเศษออกมาชื่อเพลงว่า PLAYList นะคะ ซึ่งเป็นการรวมศิลปินในค่ายนั่นเอง วันนี้เราก็เลยจะไปทำ Reaction MV เพลงนี้กันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ PLAYList โนยอนนะคะ น้องหวี Lee Eunsang คนนี้เราจำชื่อไม่ได้ อยู่ในวง BDC เนาะ อันนี้น้องกรีนั่นเอง
내 기분을 닦아는 너 멜로디마다 내 마음 같아.
อันนี้คือแบบเป็นห้องในค่ายเหรอ ห้องน่ารักมากเลย ก็คือเห็นถึงความเป็น Family ของ BRANDNEW เลยนะ มารวมตัวกันอย่างนี้ คือปกติ BRANDNEW ก็จะเป็นค่ายที่แบบเป็นฮิปฮอปใช่ปะ แล้วก็แบบเริ่มมาทำบอยแบนด์ คุณเป็น playlist ของผมเนี่ยเหรอ อุ๊ยน้องว่ายด้วย น้องกรีน้องว่ายด้วย
우리 서로 사랑했어. 무서워 모두 변할까봐 이젠 내 소리 듣지 못할까봐 돌아가고 싶어 맨 처음 우리 모두 사랑했던.
โอ้คนนี้คือใครอ่ะ เสียงแบบเท่มาก หรือว่าเขาชื่อ Kanto เปล่าวะ ไม่รู้เลยอ่ะ แต่เสียงเขาคุ้นมากเลยอ่ะไอ้น้องซัง ไอ้คนที่เป็นแรปเปอร์คนนั้นนะเขาชื่อ Kanto ใช่ไหมอ่ะ เสียงเขาคุ้นมาก เสียงเขาเท่มาก เขาเท่มาก น้องหวี
을 보여줘. 하루 종일 lovely 내가 좋아할 것들로 채워줘. 넌 나의 playlist playlist 하루 종일 lovely 그 멜로디 언제나 singing all of day. 귓가에 머물러줘. 곁에서 들려줘.
จบด้วยน้องหวีนะ BRANDNEW MUSIC จบแล้ว จบไปแล้วนะคะสำหรับ MV เพลง Playlist ของ BRANDNEW MUSIC นั่นเองนะคะ ก็คือเราต้องขอโทษทุกคนจริงๆนะคะ ก็คือเราไปหาความหมายของเพลงนี้มาแล้ว แต่ว่าเราหาไม่เจอนะคะ แต่เท่าที่ฟังทำนองแล้วก็เนื้อเพลงคร่าวๆเนาะ ก็จะน่าจะประมาณว่าคุณน่ะคือแบบเป็น playlist ของผมนะ เป็นเพลงที่แบบผมชอบฟัง เป็นเพลงที่แบบมีแต่ความรัก เต็มไปด้วยความรักอะไรประมาณนี้นะคะ คิดว่าเท่าที่ฟังนะน่าจะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าแปลผิดยังไงก็คือแบบทุกคนสามารถทักท้วงได้นะคะ สามารถแบบว่าบอกเราได้นะว่าเพลงนี้มันแปลยังไง ความหมายมันคือยังไงกันแน่อย่างนี้นะคะ แล้วก็ ใน MV ก็จะเป็นแบบบรรยากาศความ Family เนาะของ BRANDNEW MUSIC นะคะ ก็จะเป็นแบบรวมศิลปินในค่าย มีทั้งสายร้องแล้วก็สายแรปด้วยนะคะ ก็จะมีจาก AB6 จาก BDC มีน้อง Lee Eunsang แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นคุณ Kanto นะ แล้วก็น้อง GREE นะคะ ที่มาร้องเพลงนี้ด้วยกันเนาะ เป็น Brand New Family ของเรานะคะ แล้วก็ร้องคิดว่าน่าจะเป็นในค่ายนะ น่าจะเป็นห้องในค่ายแหละ เพลงที่แบบมาร้องด้วยกันนี้นะคะ แล้วก็คือทุกคนก็คือแบบน่ารักแล้วก็เท่ด้วยนะคะ ก็คือ Brand New ก็คือปกติก็จะเป็นค่ายที่ทำแบบแรปเปอร์ใช่ไหม ตั้งแต่สมัยน้อง GREE ของคุณ Kanto อย่างนี้นะ แล้วก็แบบหลังๆก็คือมาทำเป็นบอยแบนด์ออกมา AB6 BDC น้อง Lee Eunsang อย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบป๊อปป๊อปเนาะ ก็คือพอเอาสองอย่างนี้มารวมกันในเพลงเนี้ย ก็คือแบบสายร้องป๊อปนะ แล้วก็แบบแรปเปอร์มารวมกันก็คือมันแบบดีมาก มันแบบน่ารักอะ เพลงมันให้ความรู้สึกแบบน่ารักนะคะ ก็คือดีมากเลยนะ Brand New แบบทำดีมาก ทำดีมากเลยนะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำ reaction MV เพลง playlist ของ BRANDNEW MUSIC นั่นเอง ทุกคนอย่าลืมไปดู MV เพลงนี้กัน แล้วก็ให้กำลังใจหนุ่มๆจาก BRANDNEW MUSIC กันด้วยนะคะ วันนี้เราทำ reaction จบไปแล้วก็ขอลาไปกันนะคะ บ๊ายบาย